เดี๋ยวครูถาม ตั้งสติให้ดีนะลูก ครั้งละ4-5นะ เอาปัญชยา คนไหนปัญชยา ทดลองเรื่องอะไรคะ จีรัตยา ใจจังคือ จุดประสงค์เพื่ออะไรคะ
การศึกษาเกี่ยวกับสมบัติของคลื่น
รอดตายนะ บุญญานุช สมมุติฐานค่ะ
สมมติฐานก็คือ 1ถ้าเกิดเราใส่ลวดสปริงไปทางซ้าย น่าจะกลับมาทางขวาค่ะ 2ถ้าเกิดเราใส่ลวดไปซ้ายขวา น่าจะกลับมาขวาซ้าย
อะไรน่าจะกลับมา
ลวดสปริงค่ะ น่าจะกลับมาขวาซ้าย 3ถ้าเกิดเราใส่ลวดรัวๆน่าจะเกิดคลื่นความถี่ค่ะ 4ถ้าเกิดเราอัดลวดหนึ่งที น่าจะ คลื่นน่าจะมาอยู่ตรงกลางค่ะ
หนึ่งครั้งใช่ไหม
หนึ่ง ค่ะ 5ถ้าเกิดเราอัดลวดสปริงรัวๆคลื่นความถี่จะอยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็มีความถี่สูง ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์มีอะไรมั่งกิตภาส
ลวดสปริงกับด้ายสีแดงครับ
ทัศพรขั้นการทดลองขั้นที่หนึ่งทำยังไงคะ
สายลวดสปริงไปทางซ้ายค่ะ มันจะกลับ
อีกครั้งค่ะ
สายลวดสปริงไปทางซ้ายหนึ่งครั้ง
โอเคเอาทำเลยค่ะ ธนวัฒน์เห็นอะไรมั่ง
ลวดสปริง สายไปทางซ้ายค่ะ แล้วก็กลับมาทางขวาค่ะ มีความถี่ต่ำค่ะแอมพลิจูดมากค่ะ
ต่อมาปัญชยาทำยังไงต่อขั้นที่สอง
ขั้นที่สองก็คือสายลวดสปริงไป ทางซ้าย
ปฏิบัติค่ะ บุญญานุชเห็นอะไรมั่ง
จะเห็นว่าลวดสปริงกลับมา ถ้าเราสายไปทางซ้ายขวาจะกลับทางขวาซ้าย แล้วก็จะมีความถี่สูงแล้วก็มีแอมพลิจูดต่ำค่ะ
จิรัตยาขั้นต่อมาทำยังไงคะ
อัดสปริง ไป รัวๆค่ะ
ทำอะไรรัว
ซ้ายขวารัวๆค่ะ
ๆเอาทำค่ะ ทัศพรเห็นอะไรมั่ง
ลวดสปริง ที่ สวัสดรัวๆจะกลับมาอยู่ตรงกลาง
ต่อมาทัศพลทำยังไงต่อต่อมา
แล้วก็ อัดลวดสปริงไปตรงกลางหนึ่งครั้ง
บังคับค่ะ บุญญานุชเห็นอะไรมั้งคะ
เห็นว่าอัดไปแล้วนะคะ คลื่นจะกลับมาอยู่ตรงกลางค่ะ
แน่ใจอัดอีกรอบสิ
ไม่ต้องอัดพร้อมกันหนู
เอาอัดอีกรอบ
อ๋อ อ๋อถ้าเราทำใหม่ค่ะทำขอทำใหม่
หนึ่งอัดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ใครอัดเป็นคนอัด
ธนวัฒน์
อ๋อคนเดียวอ๋อ
เป็นยังไงคะเห็นอะไร
จะเห็นว่าคลื่นกลับมาอยู่ที่เดิมค่ะ
กลับไปที่เดิมยังไงอ่ะ เอาอีกรอบนึง ไปภาษาให้คุณก่อน กลับไป
อ๋อคลื่นจะกลับไปหาคนที่อัดมาค่ะ
ต่อมาธนวัฒน์ทำยังไงต่อคะ
สุดท้ายนะคะอัดลวดสปริงพร้อมกันสองฝั่งค่ะ หนึ่งสองสาม
ธีรัชยาเห็นอะไรมั่ง
เห็นลวดสปริง มันอัด
เป็นยังไง
มันอัดกันค่ะ แล้วก็ มันก็ไอ้นั่น
เอาใหม่อีกรอบนึง เอาอัดหนึ่งสองสามไหนอ่ะหนึ่งสองสาม อัดไม่ค่ะหนึ่งสองสาม เอาธีรัชยาเห็นอะไรคะ เอาเห็นตามจริงกันเห็นอะไร
พออัดเข้ามาแล้วมันก็สปริงก็จะกลับเข้าหาตัวเองค่ะ
ทีนี้เธออัดรัวๆแล้วก็ธีรัชยาเห็นอะไรในลวดในเส้นเชือกสีแดงเอาอัดรัวๆค่ะ ลวดสีแดงเป็นยังไงคะ
มันเคลื่อนที่ค่ะ
โอเคทีนี้ช่วยกันสรุปการทดลองนี้ว่าอะไร
ทดลองนะคะซึ่งก็อาศัยตัวกลางและตัวกลางของการทดลองนี้ก็คือลวดสปริงค่ะ ลวดสปริงก็จะช่วย
แล้วก็ต้องใช้
เอาช่วยกัน
สมบัติของคลื่นด้วยค่ะ มันจะมีใช้ความถี่ใช้ amplitude ใช้ความยาวของคลื่นค่ะ
แอปพลิจูดมันอยู่ตรงไหนอะ
amplitude ก็คือความกว้างของไอ้นี้ค่ะ เหมือนแบบนี้ใช่ไหมคะเหมือนนี้ค่ะมันจะมีความกว้างนั่นคือเรียก amplitude ค่ะ
แล้วก็ความถี่เป็นยังไง
ความถี่ก็คือความเร็วแบบนี้ค่ะ
โอเคเก่งมาก เพราะฉะนั้นถ้าตัวกลางในที่นี้คือ
สปริง
ตัวกลางคือ
อ๋อลวดสปริง
สปริง
แต่ว่าลวดสีแดงเขาผูกไว้ทำไมอ่ะ
ผูกไว้
เพื่อดูอะไรคะ
เพื่อดู
ให้มันอยู่ตรงกลางแล้วก็ดูว่าถ้า
ความถี่มันจะเป็นยังไง
เวลานี้ จะเคลื่อนที่ไป
มันจะสั่นไหม โอเคเก่งมากกลุ่มนี้ไม่โดนหักคะแนนนะ
ขอบคุณค่ะ
มี
ผมว่า
เดี๋ยว